ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง PJP channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่อง PJP channel นะครับวันนี้นะครับเรานะครับก็จะมารีวิวรูบิกตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับรูบิกอันนี้นะครับ เป็นรูบิกของยี่ห้อโมยูนะครับเป็นรูบิก 5 คูณ 5 นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ ในกล่องนะครับเขาก็จะมีกล่องเล็กๆอย่างนี้มาให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับส่วนในนี้นะครับ ก็จะมีรูบิกนะครับแล้วก็ที่ตั้งอันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็รูบิก อันนี้ จะตั้งแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกล่องอันนี้ก่อนนะครับ ซึ่งในกล่องอันนี้นะครับก็จะมีคู่มือการเล่นนะครับแล้วก็จะมีทริคต่างๆนะครับที่อยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังจะมี อันนี้ด้วยนะครับจะเป็นน้ำยาหล่อลื่นสำหรับรูบิกนะครับถ้ารูบิกมันหนืดมันฝืดแล้วนะครับก็สามารถใช้อันนี้ได้นะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับเป็นไขควงนะครับเอาไว้ไขรูบิกนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมารีวิวรูบิกกันแล้วนะครับ ซึ่งรูบิกอันนี้นะครับเป็นรูบิก 5 คูณ 5 นะครับมีแม่เหล็กด้วยนะครับเวลาบิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะตรงล็อกนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วมันจะมีสติกเกอร์ติดไว้นะครับตรงกลางนี้นะครับ แต่ว่าสติกเกอร์ตรงกลางมันหลุดนะครับมันจะเป็นยี่ห้อของยี่ห้อโมยูก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำเป็น รูปกระดานหมากรุกกันก่อนเลยครับ คือให้บิดอย่างนี้นะครับบิด2ครั้งอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็บิด2ครั้ง ห่างกัน1บล็อกอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้นะครับก็เป็น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกระดานหมากรุกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับรูบิก 5 คูณ 5 นะครับ ถ้าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็บิด2ครั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู cutting corner กันก่อนเลยนะครับ อันนี้เราเผื่อไว้เท่านี้นะครับ อันนี้เท่านี้ก็บิดได้นะครับ แล้วถ้า เรามาเท่านี้นะครับ ประมาณ2บล็อกนะครับ2บล็อกอันนี้บิดไม่ได้นะครับ แต่ต้องใช้หลายทีหน่อยถึงจะบิดได้นะครับ แล้ว ส่วนที่ตั้งอันนี้นะครับ จะเป็นที่ตั้งพลาสติกนะครับ เป็นของยี่ห้อโมยูนะครับ จะถูกเขียนมาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับรูบิกอันนี้นะครับ ก็มีราคาทั้งหมด 599 บาทนะครับ จาก Lazada นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวรูบิค 5 คูณ 5 อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เยียวยาและการช่วยเหลือหลังจากนี้